รักษามานานค่ะ มันก็เริ่มท้อค่ะ ใครไม่เป็นก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออามินาค่ะ ตอนนี้อายุ หกสิบห้า ค่ะ งานที่ทำก็ทำเย็บจักรอุตสาหกรรม พวกเย็บผ้าปูที่นอนปลอกหมอน ปลอกผ้านวมทำตั้งแต่ แปดโมงเช้า กว่าจะเลิกก็ประมาณสัก สามสี่ ทุ่มอะค่ะ เป็น สิบ กว่าชั่วโมงเลยค่ะ พอทำอย่างนี้ไปนานๆค่ะ มันก็เริ่มสะสม คือปวดหลังมากค่ะ ก็จะปวดร้าวที่หลังนะคะ แล้วก็ร้าวลงมาที่ขาขวาค่ะ พอยืนขาก็จะชา เท้าขวาจะไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะลุกยืนลุกเดินได้ตามปกติ ช่วงที่ปวดมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะหาหมอทำกายภาพอะค่ะ ดึงหลังปีหนึ่งได้อะค่ะ ที่พยายามรักษาเสียเงินไปเยอะเลยค่ะ เป็นแสนๆเลยค่ะ ก็ไม่หายอะมันท้อค่ะ เพราะว่าเรากลับมาบ้านแล้วเราก็ทำงานไม่ได้ ทรมานสุดๆเลยค่ะ จนมา search เออใน Facebook อะค่ะ เจอบอนเมดอะค่ะ ก็เลยทักไปในไลน์เราเป็นมุสลิมค่ะ ก็เลยถามน้องว่ามีฮาลาลรับรองไหมคะ น้องก็เลยบอกว่ามีน้องก็ส่งเอกสารมาให้ดูค่ะ จนทำให้เรามั่นใจก็เลยลองทานดูอะค่ะ ทานไปได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเอ้ยรู้สึกเอ๊ะมันทำไมดีขึ้นอะพอทานได้สักเดือนหนึ่งยาแก้ปวดก็ไม่ต้องทานแล้วค่ะ เหยียบจักรก็ไม่ปวดอะค่ะทำกิจกรรมได้เหมือนเดิม มหัศจรรย์มากค่ะ ลืมไปเลยว่าเคยปวดอะค่ะ โอ้โหได้พลิกชีวิตเลยค่ะ อาการดีขึ้นจนแบบตกใจค่ะ ดีใจมาก ดีใจสุดๆเลยค่ะ ที่หายป่วยค่ะ ภูมิใจมากที่วันนั้นเราตัดสินใจเลือกทานบอนเมดแบบไม่ผิดหวังเลยค่ะ